สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับช่องโบโบ้ซาวด์ครับ มื้อนี้ครับ เฮาได้มาลงเครื่องเสียงนะครับ โดนๆ มีงานครับ มื้อนี้พบกับชุดอนาล็อก ชุดอนาล็อกนะครับ มีดิจิตอลแค่ควอดตัวเดียวนะครับ กับมิกใหญ่ครับ ลงบุญงานบวชครับ แต่มื้อนี้เขาเจ้าห่อข้าวต้มนะครับ มื้ออื่นจะเป็นมื้องาน มื้อนี้เฮามาติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ ตู้เฮาก็อยู่ทางพุ้นครับ เอาพายังไปเบิ่งตู้ เบิ่งตู้เฮาจั่งมาเบิ่งเครื่องปรุงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของงาน นี่ครับ มื้อนี้พบกับสเปคชุด 4x4 นะครับ ตู้เบส ตู้เบสเฮาก็สิเป็นตู้ในตำนานนะครับ เป็นตู้เบสก็สิใช้เป็นตู้ W นะครับ สี่ใบ เสียงกลางสี่ใบนะครับ ใช้ตั้งเทิงนั่งร้าน ตู้ในตำนานครับ ตู้เบส แต่ตัวนี้เป็นตู้เมตรหนึ่งนะครับ กำลังหาตู้เมตร 20 อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้เสียงกลาง เสียงกลางสี่ใบ เบสสี่ใบ อันนี้สิพาไปเบิ่งเครื่องปรุงครับ ว่าเฮาใส่อิหยังแหน่ มื้อนี้เฮาอยู่อำเภอซำสูง นี่ครับ เครื่องปรุงเฮาก็สิเป็นมิกเซอร์ของเฮาครับ ก็สิเป็นมิกบอสเทคนะครับ ไร้สาม มิก 24 ช่อง ใส่แค่สี่ช่อง <laughs> มิกใหญ่ ใส่ก็ใส่แค่ไมค์สองตัว คอมสองตัวครับ นะครับ อันนี้ก็สิเป็นไมค์นะครับ ไมค์ยี่ห้อโปรพัทนะครับ PR เขาเจ้าว่าดีครับ ตัวนี้เปลี่ยนคลื่นให้เอง ตัวต่อมาก็สิเป็นอาราซิสครับ ตัวนี้เฮาสิใช้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ เฮาสิใช้วนในมิก เพราะว่ามิกใหญ่รุ่นนี้มันบ่มีเอฟเฟกต์ในโตนะครับ เฮาก็เลยต้องได้ใช้เอฟเฟกต์นอกมาวน
ราคาดอกนะ
อุปกรณ์ต่อมาก็สิเป็น EQ นะครับ EQ DBX นะครับ ของแท้ <laughs> DBX 231S นะครับ คอร์ดก็สิเป็นคอร์ด Beta T ครับ ตอนนี้กำลังอยากได้คอร์ด DBX นะครับ ตัวสีหน้าขาวคือกันนี่แหละ เป็นคอร์ดแบบหมุนนะครับ แต่มันเป็นชุดอนาล็อกเบิดเลยนะครับ ดิจิตอลตัวนี้ก็สิว่าสิเอาออก คันผู้ใดมีราคาเบาๆ ก็คอมเมนต์แหน่ได้ครับ ราคาบูชานะครับ บ่แม่นราคานั่น ก็คอร์ดสองทางนะครับ อยากได้คอร์ดสองทางจักตัวหนึ่ง เพื่อว่าเฮาสิมาเป็นชุดอนาล็อกเบิดเลยนะครับ อันนี้ยังเป็นดิจิตอลอยู่ ก็มันบ่เข้าหมู่นะครับ <laughs> ตัวต่อมาจะเป็นปลั๊กไฟของ NPA นะครับ Power Amp มื้อนี้ใช้ Power Amp สองแท่นนะครับ ใช้ Power สองแท่นก็สิเป็นของนี่ครับ Wavetec ครับ มื้อนี้เราใส่สี่ channel แท่นหนึ่ง สี่ channel นี่เราต่อเสียงกลาง channel ละใบเลยครับ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบเลยครับ กับเสียงกลางสี่ใบ channel ละตู้นะครับ ต่อมาก็สิเป็นคับเบสนะครับ ก็สิเป็น XLI 4800 TD นะครับ ตัวนี้คับเบส คับเบสข้างละสองดอก ข้างนี้สอง ข้างนี้สองนะครับ นี่ครับ เบื้องต้น อุปกรณ์เฮาก็สิมีประมาณนี้ครับ กับตู้เซตอยู่หน้าบ้านนะครับ ครับ ก็สิเป็นชุดอนาล็อกนะครับ เจ้าภาพไทบ้านว่ามักอยากได้มิกใหญ่ๆ เพิ่นว่า ก็เลยจัดให้ครับ <laughs> อย่าลืมนะครับ ผู้ใดมีคอร์ด DBX แท้มหาจักรนะครับ สองทาง ตัวหน้าขาวนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ใต้คลิปนี้ละ ราคาเบาๆ ราคาบูชานะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเฮาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ